รวมสกินแคร์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน รักที่สุดและไม่มีใครมาทดแทนได้เลย อินอินแล้วก็แบบภูมิใจมาก ถ้าครีมรักษาหลุมสิวได้ ก็ไม่ต้องทำเลเซอร์ ดีปังหายไวเห็นผลจริง ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes และเราก็ถึงเวลาของช่องเราที่จะมาทำคอนเทนต์ที่
Beauty blogger ทุกคนต้องทำ
ก็คือการรวมสกินแคร์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน ใช่ป่าวะ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ <laughs> จริงๆอ่ะทุกตัวที่รีวิวทุกตัวที่ใช้อ่ะส่วนใหญ่มันก็ดีหมดแหละสำหรับเรานะครับทุกคน แต่ว่าถ้าบูจะเอาตัวที่ดีทุกตัวมาพูดในวันนี้บูคิดว่าแบบน่าจะรีวิวถึงสิ้นปีอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นบูก็หยิบตัวที่บูมแบบใช้จริงๆอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางจริงๆอ่ะณปัจจุบันนะครับทุกคนมารีวิว ซึ่งที่เรียงอยู่ตรงหน้าบูเนี่ยกี่ตัวก็ไม่รู้คือหยิบหยิบหยิบมานะครับทุกคนไม่ได้นับงั้นแบบเอามั่วๆไปก่อนนะทุกคนจัดอันดับสกินแคร์ประจำปีทั้งหมด ทั้งหมด สามร้อยหกสิบเก้าชิ้น <laughs> เริ่มตัวแรกนะครับทุกคนสิ่งที่ต้องใช้สำหรับการเริ่มต้นล้างหน้าเลยก็คือ cleansing จะบอกว่า cleansing สำคัญมากแล้วว่า cleansing อ่ะก็คือมีหลายตัวมากซึ่งที่บูม love ที่สุดเลยนะก็คือสองตัวนี้ทุกคนจะสังเกตป่ะว่าทั้งสองตัวไม่ได้เป็น cleansing ที่แบบต้องไปเทใส่สำลีอ่ะเพราะบูมอ่ะเป็นคนขี้เกียจ
เป็นคนขี้เกียจ
<laughs> ซึ่งบูจำไม่ได้ว่าตัวเนี้ยบูเคยยกไปประจำปีหรือยังแต่นะปีนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบ the best ของ cleansing ประจำปีของบูอยู่ BANILA CO Clean It Zero คือเป็น cleansing ที่แบบรักที่สุดและไม่มีใครมาทดแทนได้เลยแม้กระทั่งตัวนี้ก็เทียบตัวเนี้ยไม่ได้ซึ่งบูมันรู้ได้อย่างว่าแต่ละสีอ่ะเขามีความหมายสีนู้นก็คือจะเป็นผิวแห้งสีนี้ผิวมันสีนี้ผิวผสมอะไรเงี้ยเอาง่ายๆก็คือสีเขียวเนี่ยเป็นสูตรสำหรับคนผิวมันที่แบบมีแนวโน้มเป็นสิวง่ายแล้วก็ตัว cleansing ของเขาทุกคนจะเป็นแบบตัว balm อ่ะนึกออกปะคือแบบมีพายตักมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ต้องใช้สำลีในการเช็ดเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ balm เงี้ยทุกคนแล้วก็เอาไม้พายตักแล้วก็ปาดแล้วก็ถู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 วนที่หน้าประมาณแบบ สองสาม นาทีก็คือออกหมดแล้วสีเขียวอ่ะกลิ่นคือหอมมากปริมาณอันนี้นะครับทุกคน ไม่เห็นมีปริมาณบอกเลย <laughs> ส่วนราคาประมาณแบบ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย แล้วแต่จะเจอเลยอ่ะเพราะมันมีหลายราคามากนะครับทุกคนก็ตีไปว่า สี่ร้อย ถึง หกร้อย ประมาณนี้ส่วนอันนี้นะครับทุกคนให้ผมง่ายๆเลยก็คือน้องเป็น cleansing ที่เป็น cleansing pad ก็คือเปิดปุ๊บแล้วก็ดึงเหมือนทิชชู่เปียกแล้วก็มาเช็ดได้เลยแล้วตัวไหนที่ชอบอ่ะเพราะว่าใช้แล้วอ่ะพอเช็ดอ่ะทุกคนมันไม่แสบตามันรู้สึกเหมือนมันไม่มีสารระเหยที่ทำให้เรารู้สึกแบบแสบตาอะไรเงี้ยตัวสีเขียวที่ใช้ก่อนนะคือเช็ดแล้วแบบคือร้องไห้ทุกครั้งที่เช็ดอ่ะทุกคนมันแสบตามากคือน้ำตาไหลตลอดเออแล้วข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเข้าตาได้เลยนะไม่มีความรู้สึกแสบตาเลยแต่ตามันจะแบบเบลอๆเหมือนมี oil เคลือบอยู่ที่ตาทุกคนคือต่อให้เอาหน้าไปแบบ ก็คือไม่แสบโคตรดีอ่ะส่วนราคาตัวนี้นะครับทุกคนซื้อมาแบบหนึ่งแถมหนึ่งไปแบบหลักสิบบาทแบบห้าสิบถึงเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับทุกคนวัสันนี่ก็วัสันยังไม่หมดเรื่องของการล้างหน้าใช้ cleansing เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือต้องใช้โฟมล้างหน้าซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้เป็นโฟมล้างหน้าแต่แบบเป็นเจลล้างหน้านะครับทุกคนและก็รีวิวไปแล้วด้วยน้องคือ อินโนสกินเป็นเจลล้างหน้าที่แบบว่าสำหรับคนเป็นสิว คือต่อให้ไม่ได้เป็นสิวอะก็คือใช้ตัวนี้ได้ ผิวแห้งผิวมันผิวเป็นสิวสิวอักเสบสิวอุดตัน หรือคนที่ไม่เป็นอะไรเลย ก็ใช้ตัวนี้ได้ น้องอะเหมือนแบบเอาน้ำเปล่ามาใส่ขวดแล้วให้เราใช้ความอ่อนโยนนะมันแบบระดับนั้นเลยอะ
ใครที่แบบยังไม่มีโฟมล้างหน้าในใจหรือโฟมล้างหน้าที่ถูกใจอะบูมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบ
สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องคิดเลยอะว่าแบบเฮ้ยจะดีหรือไม่ดีอันตรายหรือปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็คือใช้ได้บูให้คะแนนความแบบบริสุทธิ์อะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแบบสภาพผิวที่แบบหลากหลายซะเหลือเกินดีขนาดไหนมันก็ต้องมีคนแพ้แต่ว่าจริงๆตัวเนี้ยคือเจ้าของแบรนด์อะเขาทำมาแบบเพื่อคนที่แบบอยากพักหน้าคือแบบเป็นคนที่แบบ
เดี๋ยวสิวขึ้นเดี๋ยวสิวขึ้นเม็ดนู้นหายเม็ดนี้มาเม็ดนู้นโผล่เม็ดนี้หายอะไรเงี้ยทุกคนก็คือแบบ
ใช้อันนี้ได้เป็นการพักผิวเพื่อทำให้ผิวเราอะแข็งแรงขึ้น ตัวเจลอะเขาจะเป็นแบบน้ำๆเลยเป็นเจลน้ำแล้วเวลาล้าง feeling ก็คือเหมือนล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า แต่ก็คือแบบมันไม่ได้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาไงมันเป็นน้ำเปล่าที่แบบมีสารสกัดมีพวกส่วนผสมมาแล้วแล้วก็แบบส่วนผสมหลักๆของเขานะจะเป็นสารสกัดจากดอกไม้สีขาวแล้วก็คือตัวเนี้ยไม่มีฟองไม่มีกลิ่นล้างแล้วนะไม่ต้องกลัวว่าผิวจะเอียดคือผิวลื่นมากปริมาณนะครับทุกคนหนึ่งร้อยกรัมราคาประมาณแบบสองร้อยเก้าสิบประมาณนี้ส่วนที่ซื้อนะครับทุกคนก็คือซื้อมาจากแบรนด์ของเขาโดยตรงเลย ไลน์ แอด อินโนสกินนะครับทุกคนทุกตัวเลยเดี๋ยวบูจะหาแบบหาลิงก์หาไลน์หาอะไรมาใส่ให้ใต้คลิปอีกทีนึงด้วยตัวต่อไปนะครับทุกคนขอข้ามมาที่กันแดดก่อนได้ไหมเพราะว่าแบบเป็นอย่างหนึ่งที่แบบกลัวลืมแล้วก็แบบสำคัญมากๆซึ่งกันแดดที่บูแบบอินอินแล้วก็แบบภูมิใจมากเพราะว่ามีคนไปซื้อตามหลายคนมากหลังจากที่บูมทำคลิปรีวิวไปแล้วใช่ทุกคนน้องมีคลิปเดียวในช่องบูมด้วย Venita Anti Acne Care Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกใช่ทุกคนน้องคือกันแดดสำหรับคนเป็นสิว เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
คือจากที่เราทดสอบด้วยแผ่น ยู วี sensor อะที่เราทดสอบไปเมื่อคลิปที่แล้วคลิปเดียวของน้องอะทุกคน
คือทุกคนเห็นเลยว่าพระอาทิตย์จากแผ่นอะมันไม่มีสีม่วงเลยคือการป้องกันแดดของน้องเขาว่าดีมากและอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบูมอะเป็นคนที่แบบเป็นสิวผิวมันแล้วคือผิวแบบโคตรแพ้ง่ายอะแล้วคือใช้ตัวเนี้ย
เอาแบบไม่ต้องอิงจากคำเคลมเลยนะเพราะเขาเคลมเลยว่าคนเป็นสิวใช้ได้ผิวมันใช้ได้
ส่วนตัวเลยบูมใช้อะบูมก็รู้สึกว่าแบบใช้ได้จริงคือดีมากแล้วก็คือติดมาเป็นกันแดดตัวหนึ่งที่แบบใช้เยอะที่สุดประจำปีนี้เลยแล้วคือตัวน้องเนี่ยยังกันแบบ ยู วี เอ ยู วี บี Blue Light แล้วที่สำคัญนะปกป้องมลภาวะได้ด้วยและสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวเวนิต้าเนี่ยทุกคนก็คือน้องไม่ได้เป็นกันแดดที่แบบกันอย่างเดียวอะทุกคนน้องยังมีการแบบบำรุงให้เราอีกให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวเนี่ยทุกคนเขามีทั้งแบบ tea tree oil zinc พี ซี เอ allantoin แล้วก็คือแบบมีหลายตัวมากที่สำคัญไม่มีน้ำหอมไม่มีสีแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยสำหรับบูมนะเวนิต้าเป็นกันแดดที่ดีที่สุดประจำปีนี้แล้วใครที่แบบแพ้กันแดดนะคือลองกันแดดมาหลายตัวมากแล้วไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอ่ะก็คือลองตัวนี้ได้เลยคือเนื้อเจลเขาอ่ะทุกคนจะเป็นเนื้อเจลที่แบบเบาๆเลยนะซึมง่ายมากเกลี่ยง่ายที่สำคัญก็คือไม่เหนียวเนินหนะไม่หนักหน้าด้วยทุกคนคือสบายเวอร์แล้วก็แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นคราบมันจะวอกมันจะลอยหรือว่าเป็นขุยนะคือไม่มีอาการนั้นเลยทุกคนแล้วคือใช้น้องอ่ะเครื่องสำอางติดทนขึ้นด้วยอย่างที่รู้เลยทุกคนตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนผิวมันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางรูขุมขนกว้างอะไรก็คือใช้ได้หมดเพราะว่าน้องใช้ได้ตั้งแต่อายุหกขวบแล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยนะปริมาณนะครับทุกคนสามสิบมิลลิลิตรราคา สี่ ร้อยเก้าสิบ แล้วที่ซื้อเขาเยอะมากทุกคนทุกช่องทางเลยของเวนิต้าแฟนเพจ ไลน์ Shopee Lazada มีหมด เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนี่ยหลอดเก่าเนี่ยหลอดใหม่ ทุกคนมากลับมาที่สกินแคร์กันบ้างรอบนี้คือจัดเต็มตัวแรกนะครับทุกคนเป็นเซรั่มที่แบบลดสิวแบบทำให้บูมหายจากการเป็นสิวอุดตันตรงเนี้ยได้เลยภายในปีนี้ La Roche-Posay Effaclar Serum ตัวเนี้ยน้องเป็นเซรั่มที่แบบเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตัน คือตัวน้องนี่ทุกคนจะมีส่วนผสมจากพวก แอล เอช เอ ช่วยเรื่องสิวอุดตันรอยสิวรอยดำมี salicylic acid ช่วยเรื่องอุดตันแล้วก็แบคทีเรีย มี glycolic ช่วยเรื่องความรุนแรงของสิวอุดตัน ก็คือตัวเนี้ยเกิดมาเพื่อสิวอุดตันแล้วคือใช้แล้วดีมาก เวลาทาทุกคนก็คือเว้นแบบพวกตาพวกปากพวกแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบผิวหนังที่บอบบางอ่ะพอน้องเขาจะมีความเป็นกรดอ่อนๆ ตัวต่อไปทุกคนมาเรื่องรอย มีตัวหนึ่งที่แบบชอบที่สุดในปีนี้ Laneige Perfect Renew Young Regenerator
คือตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วยเรื่องริ้วรอยรอยร่องรอยรอยอะไรก็แล้วแต่บนหน้าดีมาก
แล้วคือน้องเขาอาจจะมีส่วนประกอบที่แบบช่วยฟื้นฟูผิว สร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็แบบกระตุ้นการทำงานของผิวอะมีพวกเปปไทด์บริสุทธิ์จะมาช่วยแบบสร้างคอลลาเจนต่อต้านริ้วรอย แล้วก็เพิ่มความกระชับของผิวด้วย แล้วคือตัวน้องเนี่ยก็มี antioxidant ที่แบบเข้มข้นมากๆอะมากกว่าวิตามินซีสี่เท่า แต่จะบอกว่าเนื้อเขาโคตรนุ่ม เวลาทาคือแบบโคตรฟินผิวอะทุกคน คือเนื้อมันนุ่มมาก แต่แอบรู้สึกว่าช่วงที่ใช้น้องตัวเนี้ยน่าจะแอบแบบมันเพิ่มขึ้นนิดนึง ส่วนราคานะครับทุกคนประมาณแบบ สองพัน กว่าบาท ตัวเนี้ย สี่สิบมิลลิลิตร ตัวต่อไปนะครับทุกคน Clinique ไอ ดี คือน้องตัวเนี้ยทุกคนเหมาะมากสำหรับคนที่แบบรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยช่วยได้ แต่ถ้าหลุมสิว
มันไม่มีครีมตัวไหนที่ช่วยได้ทุกคนทุกคนเห็นอยู่ว่าบูมไปทำคลิปเลเซอร์หลุมสิวกับหมอฤทธิ์
เพราะฉะนั้นถ้าครีมรักษาหลุมสิวได้ก็ไม่ต้องทำเลเซอร์ แต่น้องตัวเนี้ยถึงจะรักษาหลุมสิวไม่ได้อะแต่น้องคือช่วยเรื่องรูขุมขนดีมาก
คือตัว Clinique ไอ ดี เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบการ custom อ่ะเราต้องเลือกข้างในก่อนแล้วค่อยเลือกข้างนอก
ซึ่งสีฟ้าข้างในนี่แหละคือตัวที่จะช่วยเรื่องขึ้นผิวเรื่องรูขุมขนต่างๆ
ส่วนข้างนอกเนี่ยที่มันเป็นสีครีมเนี่ยทุกคนถ้าจะไม่ผิดบูมน่าจะเลือกพวกมอยเจอไรเซอร์ให้ความชุ่มชื้นให้การแบบป้องกันการมลภาวะอะไรเงี้ยมาทุกคนก็คือแบบ
ราคาประมาณแบบพันหกพันแปดอะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้วแต่บอกเลยว่าเรื่องรูขุมขนดีมากอ๋ออันเนี้ยซื้อที่ Sephora อย่างที่ทุกคนรู้ว่าบูมเป็นคนชอบมอยเจอไรเซอร์มากชอบให้ความชุ่มชื้นใช้มอยเจอไรเซอร์แล้วหน้าบูมดีขึ้นความมันน้อยลงความฉ่ำมันเยอะขึ้นผิวมันฟูรูขุมขนมันกระชับและมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเกือบจะแบบไม่ได้เข้าแล้วอะพอน้องเพิ่งมาแล้วเพิ่งได้ลองอะไรเงี้ยแต่แบบชอบมากเจลศรีจันทร์ทุกคนคือน้องเป็นเจลครีมอะเป็นเนื้อเจลที่มันมีความข้นความเข้มลักษณะคือคล้ายเนื้อครีมมากแต่ก็ยังมีความเป็นเนื้อเจลอยู่และเป็นการเติมมอยเจอไรเซอร์เติมน้ำให้ผิวที่ดีมากแล้วคือคลิปรีวิวที่บูมลงไปอ่ะบูมทดลองใช้ตอนกลางวันแล้วแต่งหน้า
คือไม่ได้มีผลอะไรกับ makeup ไม่ได้มีผลกับหน้าเลยความมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรไม่เพิ่มขึ้น
รู้สึกว่าดีและอินมากทุกคนตัวต่อไปนะครับทุกคนมาร์กหน้ากันดีกว่า Laneige Water Sleeping Mask อี เอ็กซ์ ใช่ทุกคนตัวนี้เป็นมาร์กกระปุกที่แบบ
คือสามารถทานอนแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นเช้าผิวก็คือฟูเลยจบ
แค่นั้นทุกคนเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าชอบและอินและดีมากแล้วคือด้วยความที่มันง่ายอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยใช้บ่อยมากแล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยตัว อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสูตรใหม่บูมมีสูตรเก่าซึ่งยังไม่เคยแกะเลยแล้วแบบ อี เอ็กซ์ ออกมาก็เลยแบบซื้อ อี เอ็กซ์ พอซื้อ อี เอ็กซ์ มาปุ๊บยังไม่ทันใช้ ไปซื้อกระปุกเล็กทุกคน แล้วก็คือใช้กระปุกเล็ก กระปุกใหญ่สองกระปุกก็คือยังไม่ได้แกะขนาดนะคะทุกคน เจ็ดสิบมิลลิลิตร ราคาแบบจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ละกัน โดยส่วนตัวนะอีกอย่างหนึ่งก็คือบูมเป็นคนที่แบบชอบทาครีมบำรุงทุกวันอะไรเงี้ย แล้วมาร์กตัวเนี้ยมันแบบมันทาตอนสุดท้ายเป็นตัวปิดท้ายสำหรับทาครีมบำรุงได้อะหนาๆฉ่ำๆแล้วก็นอน ตื่นเช้าผิวฟูเลย เรื่องสิวอีกตัวหนึ่งไหมเอาเป็นแบบเจลแต้มสิวเนาะ เจลแต้มสิวตัวเนี้ยเป็นตัวที่บูมแบบไม่คิดว่าบูมจะชอบ ไม่คิดว่าบูมจะว้าว สรุปใช้แล้วชอบเฉย วิตามิน anti acne เจลแต้มสิวของแบรนด์ Founder Skin ตั้งแต่บูมรู้จักตัวเนี้ยจะบอกว่าบูมไม่เคยใช้เจลแต้มสิวตัวอื่นอีกเลย งงมาก แล้วคือเนี่ยหลอดเนี้ยไม่ใช่หลอดที่รีวิวนะ หลอดที่สองแล้ว เพราะช่วงหลังๆอะไม่ค่อยมีสิวที่มันเป็นสิวไตๆสิวใหญ่ๆอะตั้งแต่ใช้น้องตัวนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะบูมจะมีสิวไตๆเป็นก้อนๆสิวใหญ่ๆ แล้วพอใช้น้องตัวเนี้ยทาไปตรงสิวตรงนั้นนะไม่ได้คาดหวังจะให้หาย เพราะไม่เคยทาอะไรหาย ทาตรงนั้นเล่นๆขำๆที่มันเป็นเม็ดเป้งๆอะหายหายไปหายจริงๆทุกคนบูมก็งงมากว่าแบบเฮ้ยหลอดละแบบร้อยก็บาทอะบูมเห็นบางร้านนะขายหลักสิบแต่ไม่รู้ว่าแบบของจริงของปลอมอะไรเพราะเห็นของปลอมเยอะมาก คือบูมมาซื้อจากแบบแบรนด์เลยแบรนด์โดยตรงหลอดละร้อยสองร้อยจำไม่ได้แล้วขนาดละสิบกรัม แต่เป็นเจลตัวหนึ่งที่แบบลดสิวดีมาก ดีปังหายไวเห็นผลจริงสำหรับบูมนะสำหรับบูมเพราะว่าพอบูมรีวิวไปอะก็มีหลายคนที่แพ้หรือว่าแบบหลายคนที่แบบใช้แล้วไม่เห็นผลอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือใช้เห็นผลชอบ love ที่สุดแห่งปีของเจลแต้มสิวเฮ้ยอวยแรงไปไหมอ่ะแต่ชอบจริง แต้มสิวและรอยสิวต้องมาเพียวลิก้า Dragon Blood Scar Gel ตัวเนี้ยทุกคนคือน่าจะฟังจนเบื่อรอยดำรอยแดงรอยอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากสิว Dragon Blood ตัวเดียวจบทาเรื่องรอยดำรอยแดงรอยดำแบบเข้มปืดรอยแดงก็คือแดงจ๋าเลยอะไรเงี้ยทุกคนทาแบบลืมๆแบบไม่กี่วันคือแบบอ้าวมันรู้ตัวอีกทีรอยหายไปแล้ว
คือรอยหายไวมาก ดีมาก เห็นผลชัดมาก
แล้วคือตัวเนี้ยนะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบที่เป็นสิวสดๆ ยันสิวแห้งแพ้หาย ยันรอย ยันรอยหาย ยันแบบลืมไปเลยว่าเป็นสิวอะมาที่ปากบ้างดีกว่า
สำหรับปากนะครับทุกคนมีแบบสองตัวที่บูมแบบ love มากๆ แล้วก็รักมากๆ แล้วก็อินมากๆในปีนี้ก็คือ
สองตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน Mentholatum Melty Cream Lip เคยรีวิวไปแล้ว ตัวนี้เป็นครีมคล้ายๆครีมทาหน้าเลยอะแต่น้องทำมาในรูปแบบที่แบบเป็นแท่ง คือแบบเอาครีมมาอัดแท่งสำหรับทาปากเนื้อเอาปะเนี่ยเดี๋ยวทาให้ดูอยากทา <laughs> ปากกำลังแห้งเลย พอทาเสร็จอะคือปากฉ่ำไม่ไหว และน้องคือมีหลายกลิ่นหลายรสหลายแบบหลาย everything มาก แล้วทาก่อนนอนนะ ทาซ้ำๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยแล้วตื่นเช้ามาปากยังแบบฉ่ำอยู่เลย ส่วนตัวทุกคนมุนทาทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกลางวันอะหลังทาลิปที่เป็นแบบลิปสีๆอะแล้วก็ตัวเนี้ยทาปากจะแบบฉ่ำแล้วก็ดูอิ่มฟูมากเนี่ยคือความลับแบบปากหน้าจุบของบูมที่คนทานเยอะมาก ปริมาณนะครับทุกคน สองจุดสี่ กรัม ราคาประมาณแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ซื้อที่วัตสัน Laneige Lip Sleeping Mask
ตัวเนี้ยเป็นลิปที่เป็นลิปมาร์กลิปแบบมาร์กปากอะทุกคน
ซึ่งมันเป็น sleeping mask บูมไม่รู้ว่าแบบคนใช้ทุกวันหรือแค่แบบอาทิตย์ละแค่แบบวันสองวันสามวัน แต่เป็นตัวหนึ่งที่แบบบูมใช้บ่อยมาก แต่มันจะมีวันที่แบบอยากได้ความชุ่มชื้นหนักๆอยากบำรุงหนักๆคือตัวเนี้ยที่บอกว่าบำรุงหนักและความชุ่มชื้นหนักและก็ยังไม่เท่าตัวนี้ คือตัวเนี้ยทานิดเดียวคือปากฉ่ำแล้วก็แบบชุ่มชื้นมากอะปากฟูปากอิ่มพวกร่องปากปากแตกปากอะไรเงี้ยทุกคน ตัวเนี้ยช่วยได้ แล้วคือส่วนผสมของน้องอะจะเป็นแบบ berry mix complex คือรวมทุกเบอร์รี่อยู่เลยอะทุกคน แล้วถึงหน้าตาจะดูบ้องแบวใสๆอย่างเงี้ยแต่น้องช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยแบบกำจัดขุยที่ปากอะไรเงี้ยปากแห้งลอกอะแล้วเรื่องบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะคือที่สุดอยู่แล้ว ขนาดที่คุณใช้นะครับทุกคน ยี่สิบ กรัม ราคาจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นการรวมสกินแคร์ประจำปี สอ สองพันยี่สิบเอ็ด รวมลิป รวมเจลแต้มสิว รวมโฟมล้างหน้า รวม cleansing รวมกันแดดด้วยนะครับทุกคนที่แบบว่าบูมคิดว่าดีมากๆอะไรเงี้ยสำหรับบูม ซึ่งมันมีอีกหลายตัวมากที่บูมรู้สึกว่าแบบมันดีมันปังอะไรเงี้ยทุกคน แต่แบบว่าถ้าเป็นที่สุดประจำปีของบูมก็คือทั้งหมดนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นแสนหรืออยากให้ลองอะไรแปลกๆนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย